โอเคค่ะ วันนี้นะคะจะมาดูข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษนะคะสำหรับเตรียมสอบเข้าม.1 นะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษจริงๆแล้วมันก็จะประกอบไปด้วย grammar vocabulary แล้วก็ conversation นะคะ หลักๆพื้นฐานสำหรับเข้าม.1 เนาะ ซึ่ง grammar มันก็คืออะไร สมมุติถ้าเราเทียบเป็นการทำอาหารนะคะ vocabulary ก็เหมือนเป็นส่วนประกอบการทำอาหารเนาะ คือถ้าหนูมีแค่วัตถุดิบอย่างเดียวอะหนูไปทำอาหารไม่เป็นยังไงมันก็ไม่ได้ถูกไหม grammar มันเป็นเหมือนวิธีการทำว่าถ้าเรามีวัตถุดิบก็คือ vocabulary แล้ว เราจะเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์เป็นการใช้ภาษาอังกฤษขึ้นมา หรือก็คือ conversation ได้ยังไงนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นมาดูกันก่อนว่าอ่ะ grammar ที่เราควรรู้พื้นฐานมีอะไรบ้างเนาะ ซึ่งวันนี้เราจะเริ่มต้นจาก part of speech เลย part of speech มันก็คือคำประเภทต่างๆ นั่นเอง ประเภทของคำหรือพูดง่ายๆก็คือประเภทของคำเนาะ ซึ่งประเภทของคำในภาษาอังกฤษมีทั้งหมด 8 คำนั่นเองอ่ะคำแรกที่เราควรรู้จักก็คือคำนามคำนามเอาไว้ทำอะไร คำนามก็คือคำที่เอาไว้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ อันที่สองคือ pronoun ภาษาไทยเรียกคำสรรพนาม คำสรรพนามมันก็คือคำที่เอาไว้แทนคำนามนั่นเอง เราเรียกมันว่า pronoun นะคะ คำที่สามคือคำกริยา คำกริยาชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคือกริยาก็คือการแสดงการกระทำนั่นเอง ซึ่งภาษาอังกฤษเราเรียกมันว่า verb นั่นเอง คำที่สี่คืออะไรดีเราเรียกมันว่า adjective หรือที่ภาษาไทยเรียกว่าคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์คืออะไร ก็คือคำที่เอาไว้อธิบายลักษณะของคำนามเพิ่มเติมนั่นเอง ขออนุญาตเขียนย่อว่า adj หรือ adjective เนาะ ต่อมามีคำขยายคำนาม ก็ต้องมีคำขยายคำกริยาด้วย ซึ่งเราเรียกมันว่าคำวิเศษเนาะ คำวิเศษในที่นี้ก็คือเอาไว้อธิบายกริยาให้ละเอียดมากขึ้น อย่างเช่น กินเร็วๆ เดินช้าๆ อย่างนี้เห็นไหมคะ เป็นการอธิบายลักษณะของคำกริยานั่นเอง ต่อมา preposition หรือเรียกมันว่าคำบุพบท คำบุพบทเอาไว้เป็นการต่อคำให้มันยาวขึ้นโดยเป็นการต่อคำนามเข้าด้วยกันนั่นเองเนาะ ในประโยคเราเรียกมันว่า preposition คำที่ 7 เป็นคำสันธานหรือก็คือเป็นกาวที่เอาไว้เชื่อมประโยค 2 ประโยคเข้าด้วยกันนั่นเอง ภาษาอังกฤษเรียกว่า conjunction และคำสุดท้ายคำอุทาน คำอุทานก็คือ interjection นะคะ เอาไว้แสดงอารมณ์ลักษณะต่างๆ เปล่งคำที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกนั่นเอง เราเรียกมันว่า interjection เนาะมีทั้งหมด 8 คำ แต่วันนี้เราจะเรียนกันแค่เรื่องของคำนามก่อน ซึ่งเป็นใจความสำคัญของภาษาอังกฤษเลย เพราะคำนามทำหน้าที่ได้ทั้งประธานของประโยค และก็กรรมของประโยค เพราะฉะนั้นเป็นตัวสำคัญเลย เพราะทุกประโยคจำเป็นต้องมีประธานของประโยค ฉะนั้นเราต้องเข้าใจคำนามก่อนว่า เอ๊ะ อะไรมันคือคำนามนั่นเอง เพราะฉะนั้นมาดูกันก่อนว่าคำนามคืออะไร คำนามคือคำที่ใช้เรียกสิ่งต่างๆเลย สิ่งต่างๆทั่วไปมีอะไรบ้างล่ะ ก็มีคน อย่างเช่น ฉัน คุณ คุณครู นักเรียน อะไรพวกนี้ก็คือคนใช่ไหมคะ ฉะนั้นคำนามก็คือคน สัตว์ต่างๆ เช่น น้องหมา น้องแมว ใช่ไหม cat dog lion elephant rabbit ได้หมดเลย สิ่งของมีอะไรบ้าง สิ่งของก็สิ่งของรอบตัวของเราเลยใช่ไหมคะ ปากกาดินสอยางลบ หรือแม้กระทั่งพวกของที่เราเห็นตามร้านขายของสิ่งต่างๆที่เราใช้ทุกวันในชีวิตประจำวันก็คือคำนามหมดเลย รวมไปถึงสถานที่ก็นับว่าเป็นคำนาม เช่นบ้าน โรงเรียน วัด ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือคำนามหมดเลย สังเกตง่ายๆว่าคำนามจะเป็นสิ่งที่มันจับต้องได้เนาะ คนเราก็จับได้ น้องหมา น้องแมวเราก็จับได้ สิ่งของก็ได้ สถานที่ก็เป็นสิ่งที่เราเข้าไปอยู่นั้นได้นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือคำนาม ซึ่งภาษาอังกฤษจะต่างกับภาษาไทยตรงที่ว่าคำนามมันจะแบ่งออกมาเป็น2ประเภทใหญ่ๆ ซึ่งเราจะไม่ค่อยคุ้นกันเพราะเขาแบ่งตามการนับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบ่งออกมาเป็น 1 คำนามนับได้ คำนามนับได้ชื่อมันก็เลยบอกว่าคำนามที่มันสามารถนับได้ว่ามีกี่คน กี่ตัว กี่สิ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งพอพูดว่าเป็นคำนามนับได้แล้วใช่ไหม เขาก็เลยต้องนับว่า อ้าว คำนามนั้นน่ะ มันมี1อัน มีอันเดียว หรือมีมากกว่า1อัน ถ้ามันมี1อัน เราเรียกมันว่า singular อันนี้พี่เขียนผิดนะ แก้ในชีทให้ด้วยเนาะ singular ต้องมีตัว n ด้วย singular แปลว่าเอกพจน์ เอก แปลว่า1 พจน์แปลว่าจำนวน เอกพจน์ก็แปลว่ามีจำนวน1 ก็คือมี1อันนั่นเอง เห็นไหม อย่างเช่น boy เด็กผู้ชาย1คน bird นก1ตัว เห็นไหม ถ้ามันเป็นคำปกติเท่ากับว่ามันมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น แต่ว่าถ้ามันเป็น plural หรือพหูพจน์ มันจะหมายความว่ามันมีมากกว่า 1 อันขึ้นไป โดยการทำง่ายๆก็คือการเติม s ไว้ข้างหลังคำนั้นๆนั่นเอง เห็นไหม จากเด็กผู้ชาย 1 คนก็กลายเป็นเด็กผู้ชายหลายคน จากนก 1 ตัวก็กลายเป็นนกหลายตัวนั่นเอง เห็นไหมคะ ซึ่งอันนี้ก็คือคำนามที่มันสามารถนับได้ แต่ว่าภาษาอังกฤษมันแบ่งออกมาเป็นอีกประเภทหนึ่งก็คือคำนามที่มันนับไม่ได้ อะไรบ้างล่ะที่มันนับไม่ได้ เขาบอกว่ามันคือคำนามที่ไม่สามารถแยกหรือนับได้หรือไม่นิยมนับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างแรกเลยที่นึกออกก็คือของเหลว ของเหลวทุกชนิดนับไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำ นม น้ำมัน แก๊ส อะไรก็ตามที่เป็นของเหลวมันนับไม่ได้ เราจะนับเป็นหยดหรือนับเป็นอะไรก็ไม่ได้ถูกไหมคะ มันนับไม่ได้ เราจะนับได้ก็ต่อเมื่อมันนำไปใส่ภาชนะ ซึ่งภาชนะมันก็คือคำนามใช่ไหมคะ สมมุติเราใส่แก้ว เอาน้ำมาใส่แก้ว แก้วมันก็เป็นคำนามถูกไหมคะ เอาน้ำมาใส่ขวด คำว่าขวดก็คือคำนามเพราะเป็นสิ่งของถูกไหม เพราะฉะนั้นภาชนะทุกอย่างมันเป็นคำนาม เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่อยู่ในภาชนะนั้นน่ะที่เป็นของเหลวอันนั้นน่ะมันนับไม่ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันถือว่าเป็นสิ่งที่มันนับไม่ได้เนาะ น้ำนมของเหลวทุกชนิดนับไม่ได้ อย่างที่สองของที่เป็นผง เป็นเม็ด เราไม่นิยมนับมันถูกไหม ต่อให้เรานับได้เช่น ข้าว ครูคะข้าวมันก็นับได้นี่นา แต่เราไม่นิยมนับมันถูกไหม ฉะนั้นพวกธัญพืชต่างๆ ถั่วอะไรพวกนี้เราไม่นิยมนับมันเนาะ ก็นับไม่ได้ไปเลย ผงๆ เช่นข้าว ไม่ใช่ข้าว แป้งสาลี แป้ง น้ำตาล เกลือ มานับไม่ได้นะคะ ต่อมาอันที่3ก็คือ ของที่เราตัดแบ่ง ของที่ตัดแบ่งคืออะไร คือพวกขนมเค้ก ขนมปัง ชีส พิซซ่า สิ่งเหล่านี้มันนับไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันตัดแบ่งออกมา สเต็ก ก็ได้ เนื้อสัตว์ต่างๆ เห็นไหม เราต้องตัดแบ่งออกมา ซึ่งมันก็เลยเป็นสิ่งที่มันนับไม่ได้เนาะ มีอะไรอีกที่มันนับไม่ได้ ก็คือเงิน เงินเป็นสิ่งที่นับไม่ได้ เพราะว่าค่าเงินของแต่ละวันในแต่ละประเทศมันขึ้นขึ้นลงลงไม่เท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นเรามีเงิน 100 บาทวันนี้ พรุ่งนี้เงิน 100 บาทของเราค่าเงินอาจจะตกลงหรือเพิ่มขึ้นก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเงินเป็นสิ่งที่มันนับไม่ได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายคือนามธรรมทุกอย่าง เช่น ความรัก ความดี อะไรพวกนี้เนาะ เป็นสิ่งที่นับไม่ได้นั่นเอง นามธรรมก็คือคำที่ขึ้นต้นด้วยการกับความ เช่น การกิน การนอน การเรียน ความรัก ความชอบ อะไรอย่างนี้ มันคือสิ่งที่มันนับไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่ในหมวดนี้มันคือนับไม่ได้ และในเมื่อมันนับไม่ได้จะทำยังไงกับมันดี ในเมื่อมันนับไม่ได้เราก็เลยจะต้องให้ถือว่ามันเป็นเอกพจน์เสมอ เพราะว่ามันนับไม่ได้ เราจะไม่ทำให้มันมีหลายชิ้น เราก็เหมารวมว่าสิ่งนั้นมันมีแค่หนึ่งจำนวนก็พอ เพราะฉะนั้นคำที่เป็นนามนับไม่ได้จะไม่มีทางเป็นพหูพจน์เด็ดขาด ไม่มีทางเป็นพหูพจน์เด็ดขาดคืออะไร ไม่มีทางเป็นพหูพจน์เด็ดขาดก็คือมันจะไม่สามารถเติม s ได้ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า water water เป็นของเหลว ใช่ไหมคะ water น้ำเป็นของเหลว ของเหลวเป็นนามนับไม่ได้ นามนับไม่ได้ จะเติม s ได้ไหมคะ เป็นพหูพจน์ได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้น water จะต้องไม่เติม s เด็ดขาด หรือคำว่า rice ที่แปลว่าข้าว rice เป็นผงๆ เป็นเม็ดๆ เนาะ เป็นเม็ดๆ นับไม่ได้ นับไม่ได้ จะเติม s ได้ไหม ไม่ได้ ฉะนั้น rice ต้องไม่มี s อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในกลุ่มนี้ กลุ่มที่มันนับไม่ได้เนี่ย มันจะไม่เติม s เด็ดขาด นั่นเอง เพราะฉะนั้นเอามาทบทวนกันใหม่ คำนามแบ่งออกมาเป็นนับได้กับนับไม่ได้ นับได้ ในเมื่อมันนับได้เราเลยรู้ว่ามันมีอันเดียว หรือมันมีหลายอัน ใช่ไหมคะ ก็คือเอกพจน์กับพหูพจน์นั่นเอง ส่วนอันที่สอง นามนับไม่ได้ นามนับไม่ได้มีอะไรบ้าง มีของเหลว มีของที่เป็นผงๆเม็ดๆ ของที่มันตัดแบ่งเงิน แล้วก็สิ่งที่เป็นนามธรรม ทั้งหมดนี้ในเมื่อมันนับไม่ได้ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีอันเดียวหรือหลายอันใช่ไหม เรารู้ไม่ได้ เพราะมันนับไม่ได้ เราไม่รู้ว่ามันมีหลายอันหรืออันเดียว เขาก็เลยเหมาว่า อ่ะ งั้นจัดกลุ่มให้มันเป็นแค่เอกพจน์เสมอเท่านั้นเอง ก็คือมันจะมีอันเดียวเสมอ เพราะฉะนั้นคำที่อยู่ในนี้ห้ามเติม s เด็ดขาดเลย อ่ะ พูดถึงการเติม s เรามาดูวิธีการเปลี่ยนคำจากเอกพจน์ให้กลายเป็นพหูพจน์ด้วยสิ การเปลี่ยนเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์จากที่บอกไปใช่ไหมคะว่าส่วนใหญ่คือการเติม s ได้เลย การเติม s ได้เลยเห็นไหมเช่น boy เติม s ก็เป็น boys ก็คือเติม s ได้เลย girls เติม s ได้เลย ซึ่ง อ่ะ มันดูง่ายเกินไป เขามีอีกอย่างหนึ่ง มีกฎข้อต่อมาเขาบอกว่า ถ้าคำที่ลงท้ายด้วย s s h s h c h x o คำที่ลงท้ายด้วยพวกเนี้ย จะเติม es ซึ่ง อ่ะ ใครจะไปจำไหวถูกไหม เราเรียนตั้งหลายวิชา เราไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษวิชาเดียวซะหน่อย เราจะมานั่งจำ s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  h c h อย่างเงี้ย มันจำไม่ไหวใช่ไหม เพราะฉะนั้นวิธีการจำง่ายๆ คำไหนที่ลงท้ายนะ ลงท้าย ด้วยเสียงชอช้าง หรือเสียงซอโซ่ ให้ใช้ es เห็นไหม เพราะตัว s ก็คือออกเสียงซอโซ่ ss ก็ออกเสียงซอโซ่ sh ออกเสียงคล้ายๆชอช้าง ch ออกเสียงคล้ายๆชอช้าง x เห็นไหมออกเสียงคล้ายๆซอโซ่ แล้วก็เพิ่มตัว o มาอีกหนึ่งตัว อ่ะจำง่ายขึ้นแล้วใช่ไหม ก็จำแค่ว่าถ้ามันออกเสียงลงท้ายด้วยชอช้างหรือซอโซ่หรือตัว o ให้เติม es แค่นั้นเอง ยกตัวอย่างเช่น bus เห็นไหม bus ลงท้ายด้วยเสียงซอโซ่ bus เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเติม es คำว่า glass เห็นไหมลงท้ายด้วยเสียงซอโซ่ เพราะฉะนั้นก็ต้องเติม es box เห็นไหมลงท้ายด้วยเสียงซอโซ่ ก็ต้องเติม s es นั่นเอง เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันก็เลยจำง่ายขึ้น ถูกไหมเขาบอกมีข้อยกเว้นถ้าหน้า o เป็นสระ เราให้เติม s เฉยๆได้เลย ยกตัวอย่างเช่น radio radio ก็คือเติม s ได้เลยเนาะ เพราะว่าหน้า o เป็นตัว i เป็นสระนั่นเองหรือคำบางคำก็เติม s ได้เลย เช่น photos piano อันนี้ตัว a เนาะ piano dynamo kilo เติม s ปกติได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็ต่อมากฎข้อต่อมา ถ้าเจอคำที่ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ได้เลย เช่นคำว่า city city ก็เปลี่ยนเป็น cities เติม s ได้เลย หรือ lady เติม ies ได้เลยเนาะจะจำว่าเปลี่ยน y ให้กลายเป็น ies ก็ได้ แล้วแต่ว่าถนัดจำแบบไหนเนาะอันนี้เจอตัว y ไปแล้ว มาเจอตัว f บ้าง f กับ fe ตัว f กับ fe จะเป็นยังไง ถ้าเจอตัว f กับ fe ให้เปลี่ยนเป็น v ก่อน แล้วเติม es ยกตัวอย่างเช่นคำว่า chief เนาะอันนี้เป็นคำยกเว้น คำยกเว้นเอาใหม่ คำที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe ให้เปลี่ยนเป็น v แล้วค่อยเติม es เช่นคำว่า thief ที่แปลว่าโจรเนาะ เห็นไหมลงท้ายด้วย f ฉะนั้นถ้ามีโจรคนเดียวก็จะเป็น thief thief แต่ถ้ามีโจรหลายคนก็จะเป็น thieves thieves เหมือนกัน เห็นไหม เปลี่ยนจาก f เป็นตัว v นั่นเอง Knife เห็นไหมเปลี่ยนจากตัว F เป็นตัว V wife ภรรยาก็เปลี่ยนจากตัว F เป็นตัว V อันนี้ภรรยาหนึ่งคน อันนี้ภรรยาหลายคนใช่ไหมอ่ะคำบางคำมันก็จะมียกเว้นไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าคำบางคำก็เติม s ได้เลย เช่น chief turf roof cliff อ่ะ แล้วแต่เนาะคำบางคำก็สามารถเติม s ได้เลย ซึ่งเราจะเจอน้อยมากเนาะ เพราะส่วนใหญ่ถ้าในระดับป.6 เข้าม.1 เนาะเขาก็จะยังไม่ออกระดับยากขนาดนี้ คำที่เราเจอก็จะมีเป็นพวก thief knife มากกว่า เพราะฉะนั้นยังไม่จบ ยังเหลือกฎข้อสุดท้ายคือการเปลี่ยนสระภายในก็คือเปลี่ยนทั้งคำเลยคำบางคำมันเปลี่ยนไปทั้งคำเลยใช่ไหม เช่นคำว่า man เป็นคำว่า men woman เป็น women foot เป็น feet เนาะแล้วก็ louse เป็น lice นั่นเองเห็นไหม ก็คือบางครั้งคำมันก็มีวิธีการเปลี่ยนจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์หลายอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นมาสรุปก่อน คำนามแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะสองประเภทก็คือ นับได้กับนับไม่ได้ ซึ่งนับได้แบ่งออกมาเป็น เอกพจน์ กับพหูพจน์เนาะ ในขณะที่นับไม่ได้มันจะเป็นเอกพจน์เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราลองระบายสีดู สิ่งที่เป็นสมมติพี่เอาสีเหลือง สีเหลืองเป็นเอกพจน์เนาะ เอกพจน์ก็คือจะอยู่ในกลุ่มนามนับได้ก็ได้ อันนี้เป็นนามนับได้เนาะ จะเป็นเอกพจน์ได้ กับนามนับไม่ได้เนี่ยเป็นเอกพจน์ทั้งหมด แต่ถ้าเป็นพหูพจน์คือจะต้องเป็นคำนามนับได้เท่านั้นคำที่เติม s หรือพูดง่ายๆก็คือคำที่เติม s จะต้องเป็นคำนามนับได้เท่านั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นไอ้กฎการเติม s ทั้งหมดที่เราคุยกันเนี่ย จะต้องเป็นคำนามนับได้เท่านั้น เพราะว่าถ้ามันเป็นนามนับไม่ได้มันจะเป็นยังไง เป็นนามนับไม่ได้มันจะเติม s ไม่ได้นั่นเอง โอเค เราต้องแยกให้ออก เราต้องแยกให้ออกเนาะมีโน้ตนิดนึง ก่อนจากการมีโน้ตนิดนึงเขาบอกว่าคำนามที่มีรูปเป็นพหูพจน์เสมอ บางครั้งมันก็ไม่มีรูปเอกพจน์เนาะ ส่วนใหญ่มันจะมาในรูปของที่มาเป็นคู่ ของที่มาเป็นคู่ อะไรคือของที่มาเป็นคู่ อย่างแรกเลย กางเกงทุกชนิด กางเกง ฝรั่งเขาบอกว่ากางเกงมันมีสองขา มันมาเป็นคู่เสมอ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีทางมาข้างเดียว มันจะไม่มีกางเกงตัวไหนมีข้างเดียวถูกไหม เขาก็เลยจะเติม s ให้กางเกงทุกชนิดเลย เช่น shorts กางเกงขาสั้น เห็นไหม เขาก็เติม s trousers กางเกงขายาวก็เติม s pants กางเกงขายาวก็เติม s เพราะฉะนั้นกางเกงทุกชนิดเขาเติม s หรือแม้กระทั่งกางเกงยีน jeans ที่แปลว่ากางเกงยีน เห็นไหม เขายังต้องเติม s เลย เพราะฉะนั้นกางเกงมันมาเป็นคู่นะคะ ทุกชนิดเลยในภาษาอังกฤษ มีอะไรอีก กรรไกร เห็นไหมกรรไกร กรรไกรมันมาเป็นคู่มันต้องใช้ตัดกันใช่ไหม มันก็เลยต้องมาเป็นคู่เสมอ เห็นไหม scissors tongs ที่แปลว่าคีบ คีมตัวหนีบเขาเรียกว่าอะไร ที่หนีบ มีอะไรอีกที่มาเป็นคู่ glasses แว่นตา ใช่ไหม แว่นตามาเป็นคู่เพราะมันมีขาสองข้าง มีเลนส์สองเลนส์เสมอ เพราะฉะนั้นแว่นมาเป็นคู่เสมอ เพราะฉะนั้น อะไรที่มาเป็นคู่ รองเท้าอย่างเงี้ย รองเท้า มันมาเป็นคู่ แต่รองเท้าเราบางทีเราพูดถึงรองเท้าข้างเดียวมันก็ได้เนาะ แต่ส่วนใหญ่มันมาเป็นคู่เสมอก็จะเป็น shoes ถุงเท้าก็ socks ถูกไหม อะไรที่มันมาเป็นคู่ก็ให้มันมาเป็นคู่เสมอนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันมักจะมาเป็นคู่เนาะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยมีรูปเอกพจน์นั่นเอง โอเค วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคำนามก็จะมีประมาณนี้เนาะ แบ่งเป็นนับได้ นับไม่ได้ แบ่งเป็นเอกพจน์ พหุพจน์ แยกให้ออก เพราะว่ามันจะเอาไปใช้ต่อใน grammar บทต่อๆไปนั่นเอง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ